พาย้อนไปดูบัวขาวบัญชาเมฆปะทะแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมค่ะ เกิดขึ้นในศึก บี เค เอฟ ซี ครั้งที่ ห้า คู่นี้นะคะเป็นซูเปอร์ไฟท์จัดขึ้นวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนปี สองห้าหกหก สำหรับกติกาชกระหว่างไฟท์พี่บัวขาวกับพี่แสนชัยมีดังนี้นะคะ ชกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม ชกกันแบบไม่สวมนวมเน้นความดุเดือดชกจริงเจ็บจริง ชก ห้า ยก ยกละ สอง นาที พัก หนึ่ง นาที ชกครบ ห้า ยกหากยังเสมอกันนะคะ ก็จะชกตัดสินใจในยกที่ หก สามารถเตะใช้หมัดใช้ศอกใช้เข่าและออกอาวุธแบบหมุนตัวได้ ห้ามถ่วงเวลากอดกันได้แค่ สาม วินาทีแต่ต้องออกอาวุธ ห้ามเตะกวาดและทุ่มคู่ชก ห้ามออกอาวุธใส่หลังหัวหรือสันหลังของคู่ชก ต้องบอกเลยนะคะว่าต่อให้พวกพี่เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ดูเต็มที่มากๆ สำหรับพวกเรานะคะอาจจะดูเหมือนว่าชกกันเล่นๆ แต่พี่แสนชัยเนี่ยกระดูกนิ้วชี้หักตั้งแต่ยกที่สอง มันก็เป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมพี่แสนชัยไม่ค่อยออกหมัด หลายๆคนก็คิดว่าโอ้พี่แสนชัยอ่อนให้พี่บัวขาวหรือเปล่า แต่อย่าดูถูกกันแบบนี้เลยค่ะ พี่แสนชัยบอกว่าแพ้คือแพ้ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้ว หลังชกครบ ห้า ยกนะคะ พี่บัวขาวก็ชนะพี่แสนชัยไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในไฟท์การต่อสู้ของพี่บัวขาวกับพี่แสนชัยเนี่ย พี่บัวขาวลดน้ำหนักลงไปเกือบ สิบ กิโลบวกๆ เป็นไฟท์ในตำนาน เป็นไฟท์หยุดโลกของแท้เลยค่ะ คู่นี้ แล้วหลังจบการชกนะคะ พี่บัวขาวเนี่ยยังพาพี่แสนชัยไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ พาไปหาหมอ โหกระดูกนะคะ หักเป็นโค้งเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พี่บัวขาวก็บอกว่าขอให้ไฟท์นี้เป็นไฟท์สุดท้ายนะคะ ในการเจอตำนานอย่างพี่แสนชัย และพี่บัวขาวยังบอกว่าที่เอาชนะพี่แสนชัยได้เนี่ยก็เพราะว่าแอบไปย่องไปดูพี่แสนชัยเนี่ยชกอยู่บ่อยๆ โห ก็ตามนั้นก็อาจจะยังไงก็คือชนะก็คือชนะพี่บัวขาวก็คือเก่งค่ะ แฟนมวยก็บอกกันนะคะว่าชื่นชมทั้งคู่เลยส่วนตัวผมคิดว่าพี่แสนชัยน่าจะยืนไม่ครบยกด้วย ด้วยทั้งรูปร่างอายุน้ำหนักสภาพร่างกาย แต่ใจพี่เขาสู้มากและพี่บัวขาวแข็งแกร่งด้วยแหละ จะได้ลบคำสบประมาทพี่บัวขาวสักที โห แต่ว่ากระดูกหักตั้งแต่ยกที่สองแต่สู้จนครบห้ายกนี่สุดยอดจริงๆค่ะ เก่งทั้งคู่ครับ เชิงมวย ดักทางมวย อย่าไปมองว่าต่อยไม่เต็มที่เขาออกแม่ไม้มวยให้ชม แล้วว่าการดักแก้กันทำยังไง เพื่อนกันเขาไม่ออกกันถึงขั้นน็อกอยู่แล้วครับ สุดยอดทั้งคู่ ชื่นชมทั้งคู่มากๆครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับนักมวยที่มีวินัยมีความสามารถถึงจะอายุมากแต่ก็ยังได้รับความสนใจและความนับถือจากผู้ชมทุกคนครับ มวยคู่นี้อย่าไปหวังผลแพ้ชนะมากมายโชคดีแค่ไหนที่ได้เห็นตำนานมวยไทยมาชกกันให้ดูผ่านจุดสุดยอดมาแล้วทั้งคู่จริงที่สุดค่ะ ปรมาจารย์ทั้งคู่สุดทั้งคู่ชื่นชมทั้งสองครับผลจะมาแบบไหนไม่สำคัญสำคัญตรงที่ได้เห็นระดับตำนานมาชกกันเท่านั้นก็ดีใจแล้ว ไฟนี้พี่บัวดูเร็วขึ้นคล่องตัวอึดขึ้นความเร็วใกล้เคียงเหมือนสมัยชกเควันต่างจากชกเจ็ดสิบโลลดน้ำหนักดูตัวบางไปเลยแต่ต่อยสนุกมากๆรอชมคู่ปาเกี่ยวสู้ๆนะคะเห็นว่าคู่ปาเกียวจะได้เกิดขึ้นในปีนี้ในไตรมาสแรกนะคะก็รอชมกันค่ะ ผมว่าฝีมือสองคนมาคนละแบบกันคนหนึ่งเร็วคนหนึ่งแข็งแต่พี่แสนชัยเขาถนัดลูกทุ่มเลยทำให้เขาขัดจังหวะพี่บัวขาวไม่ได้และแพ้ความแข็งของพี่บัวไปมีดีทั้งคู่ครับแต่ดีคนละแบบแต่มันเหลื่อมเหลื่อมกันมาก ชอบทั้งสองครับแต่พี่บัวขาวฝีมือดีกว่าครับรวมถึงฝีแข้งฝีเข่าฝีศอกคืออาวุธคมเป็นมวยป้องกันตัวเก่งต่อให้สูงเท่ากันยังไงก็พี่บัวขาวเก่งกว่าแค่พี่แสนชัยลีลาดีกว่าตามความรู้สึกนะครับเห็นพวกพี่สองคนเคยหยอกเล่นกันบ่อยๆพอมาดูชกจริงก็เหมือนหยอกกันเหมือนเดิมหยอกกันยังไงให้กระดูกนิ้วชี้หักคะรู้สึกว่าแสนชัยเจ็บมือยกสามนะไม่ค่อยเห็นออกหมัดเลยมือน่าจะแตกยกสามเห็นใช้แต่ศอกกับเตะแต่ถือว่าเก่งทั้งคู่ครับหักตั้งแต่ยกสองแล้วค่ะ โหแฟนๆก็แห่ให้กำลังใจทั้งพี่บัวขาวและพี่แสนชัยกันยกใหญ่นะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชกกันได้สนุกมากๆจริงๆค่ะเดือดสุดๆและถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะย้อนไปดูได้เลยค่ะมีใน YouTube เยอะมากแล้วก็สนุกมากๆค่ะ